ให้ปืนให้มีดให้กระสุน ทำไมจะต้องจ่ายหนึ่งบาท ก็ลองมาฟังคลิปนี้ดูครับ สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันกับผม full mag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับก็ยังสามารถติดตามรับชมเพิ่มเติม ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือทางช่องแฟนเพจ Facebook ชื่อ full mag นะครับ คมจังเลยนะฮะ ความเชื่อโบราณนะครับเขาว่ากันไว้นะครับว่า ให้มีดนะฮะของมีคมอย่างเงี้ยนะครับ ให้ปืนนะครับศาสตราวุธนะครับ ให้กระสุนปืนนะครับ ถ้าใครที่ได้รับมาฟรีๆนะครับ จำเป็นจะต้องจ่ายไปสักหนึ่งบาทห้าบาทหรือสิบบาท ตามที่เห็นนะครับ มีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ วันนี้ผมจะขอนำ เพื่อนๆนะครับย้อนกลับไปสัก หกสิบห้าปีหรือหกสิบหกปีที่ผ่านมานะครับ ก็ลองมาฟังความเชื่อนี้นะครับหรือมาฟังแนวทางนี้นะครับว่า มันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมนะครับว่า ทำไมจะต้องจ่ายกันหนึ่งบาทนะครับเกี่ยวเรื่องของการให้กระสุนปืนกันสักนัดหนึ่งนะครับ เรื่องนี้ ไม่อยากให้ นำไปคิดเกี่ยวข้องกับเรื่องกฎหมายนะครับว่าเป็นการซื้อขายกระสุนกันโดยไม่มีใบอนุญาตนะครับไม่ใช่ให้กระสุนหนึ่งนัดซื้อหนึ่งบาทอย่างนั้นไม่ได้นะครับเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับลองฟังมุมความเชื่อของผมดูนะครับ ในสมัย สักประมาณปีสี่แปด สี่เก้านะครับผมเองก็ได้คุยกับปู่เหลิมนะครับปู่เหลิมเป็นเจ้าของปืนเลมิงตันนะครับที่ อยู่ในภาคต่อเนื่องของ พลังงานของกระสุนนะครับกับครกไม้นะครับขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ปู่เหลิมเป็นเจ้าของปืนขนาดสิบเอ็ดมิลลิเมตรนะครับ ปู่เหลิมนั้น เล่าให้ผมฟังตอนที่ท่านยังไม่เสียชีวิตนะครับว่าในสมัยประมาณปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสองนี่นะครับ ท่านเองก็ สมัยนั้นก็ยังเป็นพลตำรวจอยู่นะครับ ก็ ไปทำเรื่องขออนุญาตซื้ออาวุธปืนหนึ่งกระบอกนะครับเป็นปืนโค้สามแปดซูเปอร์นะครับ ในสมัยนั้นนะครับโค้ซูเปอร์นั้นสองพันเจ็ด สองพันแปด นะครับ กระสุนปืนนัดละหนึ่งบาทนะครับ คนในสมัยอดีตนะครับเมื่อหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับตามที่บอกนะครับว่าการที่บ้านไหนจะมีปืนสักกระบอกหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ ยิ่งที่เป็นปืนที่ผลิตจากนอกราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ได้รับอนุญาตให้มีใบป สี่ ด้วยนะครับโอ้โห ถ้ากว่าบ้านนั้นนี่ ไม่ขาดบดีก็ต้องเป็นข้าราชการนะครับ ไม่งั้นก็ไม่สามารถที่จะซื้อปืนได้นะครับ ยากในเรื่องของใบปสามแล้วก็ยากในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินด้วยนะครับ ผมเคยเห็นชาวบ้านนะครับรุ่นเก่าๆจริงๆนะครับสัก ยี่สิบสามสิบ ปีที่ผ่านมานะครับเท่าที่ผมจำความได้นะครับ บางบ้านนั้นมีปืนนะครับ มีปืนสั้นอยู่กระบอกหนึ่งนะฮะเป็นปืน จุดสามสอง automatic นะฮะลาม่าอย่างเงี้ยนะฮะ บางบ้านนั้นมีกระสุนติดปืนอยู่แค่ หกเจ็ด นัดนะครับ ก็ถือว่าสอดคล้องกับกฎหมายที่ระบุว่าให้มีกระสุน ได้ปีละไม่เกินสามสิบหกนัดนะครับซื้อได้ครั้งละสิบสองนัดนะครับก็คูณสามไปนะครับ ต้องบอกว่าในสมัยอดีตนะครับกระสุนปืนเป็นเรื่องที่ ยากพอๆกับตัวปืนนะครับ ในบ้านเราก็ไม่มีโรงงานผลิตกระสุนเป็นของตัวเองนะครับต้องพึ่งพาจากการนำเข้าสถานเดียวนะครับ ทีนี้ไอ้เรื่องของการที่จะครอบครองปืนนี่ก็ยากอยู่แล้วนะครับ ไอ้เรื่องของการที่จะมีกระสุนที่มันมากกว่าสิบสองนัดมาก่อนนี่ก็ยากมากนะฮะแพงก็แพงนะครับท่านลองคิดดูนะครับว่าอย่างเช่นปืน สามแปดซุปเปอร์ในประมาณปีสองพันห้าร้อยหนึ่ง สองพันห้าร้อยสองนะครับราคา สองพันเจ็ดร้อย สองพันแปดร้อย นะครับ กระสุนปืนนัดละหนึ่งบาทนะครับ ปู่ผมเป็นพลตำรวจนะครับไปคุมงานนะครับก็ให้สองบาทนะฮะในสมัยนั้นนะฮะประมาณปีสองพันห้าร้อยสอง สองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับ ไปคุมงานทั้งคืนนะครับก็ให้สองบาทนะครับก็ถือว่า ก็สูงนะฮะสองบาทสมัยนั้นนะฮะ บาทหนึ่งก็ซื้อก๋วยเตี๋ยวได้ หกเจ็ดชามนะครับในสมัยนั้นนะครับ และกระสุนปืนนัดหนึ่งบาทในสมัยนั้นนะครับ เป็นไปได้ไหมนะครับว่าเป็นความเชื่ออีกแขนงหนึ่งว่า บางทีถามกันนะครับด้วยความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะให้กระสุนปืนพอใช้หรือเปล่าอ้าว เดี๋ยวให้ไปใช้สักนัดหนึ่งนะฮะ ทีนี้ในสมัยนั้นเนี่ย มันเป็นข้าวยากหมากแพงนะครับเฮ้ยฉันก็ซื้อมานัดละหนึ่งบาทนะเนี่ยเธอก็ให้ฉันหนึ่งบาทสิ ดีไหม เป็นเรื่องของความเชื่อ อีกแขนงหนึ่งหรือเปล่านะครับ ซึ่งก็ลองจากเรื่องของมีดเรื่องของศาสตราวุธนะครับบางทีบางคนนะครับให้มีดกันก็เอาตังค์มาบาทหนึ่งแลกของมีคมไปเดี๋ยวจะหาว่าได้ฟรีนะครับ บางคนให้ปืนกันนะฮะผมก็เคยเห็นนะคนให้ปืนกันนะก็เคยเห็นนะ พี่ให้น้องนะฮะ น้องให้พี่นะพ่อให้ลูกก็เคยเห็นนะครับ บางคนก็อ้าวต้อง ถึงให้มรดกก็จริงก็ต้องซื้อกันนะบาทหนึ่งสองบาทก็ว่ากันไปนะ ถือว่าเอาเคสซะหน่อยจะได้ไม่เกิด ภัยนะฮะตามมาด้วยคมหอกคมดาบหรือคมปืนนะฮะ ท่านคิดว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องไหมครับในสมัยอดีตนะครับตามที่บอกนะครับว่ามันข้าวยากหมากแพงละ ก็ถือว่าพอสมควรนะครับสำหรับเงินเมื่อหกสิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับเงินบาทหนึ่งนะครับ ปืนสมัยนั้นนะฮะก็แพงนะฮะลูกก็แพงนะครับ และผมก็เชื่อว่านะครับความคิดนี้นะครับ มีส่วนที่มีความใกล้ชิดอยู่ พอสมควรนะครับ ท่านลองนำมาคิดแล้วก็ลองนำมาพูดคุยกันนะครับท่านใดมี ข้อมูล คอมเมนต์อื่นใดก็อย่าลืม ส่งคอมเมนต์นั้นมาคุยกันนะครับเพื่อเป็นความรู้แก่ผมและแก่สมาชิกที่เข้ามารับชมในภายหลังนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับตั้งแต่ต้นจนจบนะครับหวังว่าทุกๆท่านจะดูได้จนจบนะฮะ <laughs> แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะครับก็อย่าลืมติดตามนะครับส่วนวันนี้สวัสดีครับผม